สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นลูกอมนะครับพระผงพรายมหาภูตินะครับหลวงพ่อตี๋วัดหูช้าง นะครับสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเนื้อรวมมวลสารศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเป็นผงพรายกุมารครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะครับพระผงลีลานะครับ นะครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับผงกระดูกนะครับของผู้ เยอะแยะเลยนะครับผู้ผู้วายชนเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็หลวงพ่อตี๋เปลี่ยนไปแล้วนะฮะเปลี่ยนเป็นจาก นักพูดให้กลายเป็นเทพนะครับทางเกษตรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ องค์นี้เอ่อ เอ่อเม็ดนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะนำฤกษ์ นะครับนำฤกษ์ต่อใหญ่ต่อรัศมีนะครับต่อก็คือตีหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนั่นเอง นะครับ พุทธคุณไม่ต่างกับพระผง นะครับ นะครับพระผงพายมาพูดนะครับพระขุนแผนผงพายมาพูดเลยเพราะว่า นะครับเนื้อมวลสารเดียวกันพิธีเดียวกันแต่ว่า เนื่องจากไม่ได้เป็นพระนะครับบางทีห้อยไปในที่อโคจร นะครับก็จะสะดวกใจไม่ลำบากใจนะครับแล้วก็ไม่มีข้อห้าม นะครับอย่างเช่นไป สถานที่กลางคืนนะครับ ที่อโคจรต่างๆนะครับ นะต้องโสเภณีแรงต่างนะบางทีพกพระไปไม่ดีนะพระเสื่อมหมดแต่จะเป็นพวก ของขลังพวกนี้ไม่มีปัญหา นะครับ นี่ครับผ่านไปแปดปีนะครับเริ่มกลับเก่า นะบางองค์บางรูปก็จะมี เหมือนกับ เท่ากระดูก นะครับพุทธคุณดีทางเรื่องของเมตตาค้าขาย นะครับ ใครเคยใช้ก็จะทราบดีนะครับเมตตาค้าขายดีมากนะครับพอเราสมมุติค้าขายได้ หรือได้เงินมาอะไรต่างๆนะครับบางคนได้มาจาก โชค นะครับเสี่ยงทงเสี่ยงทายอะไรต่างๆลอตเตอรี่หวยอะไรต่างๆก็เอามาเงินมาทำบุญให้กับ นะครับให้กับ พายหรือเทพที่อยู่ตรง นะ ลูกอมตรงนี้นะครับผม เหมือนกันที่อยู่ในพระผงพรายมหาภูติเหมือนกัน พระขุนแผนผงพรายมหาภูตินะครับไม่ต่างกันแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะ ว่าการที่ไปที่อโคจรเนี่ยบางคนชอบเที่ยวนะ ผมเด็กๆก็ชอบเที่ยว ที่อโคจรเนี่ยถ้าเอาพระเข้าไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยดี นะครับถ้าห้อยพวกเครื่องรางของขลังเนี่ยไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าข้อห้าม นะครับความข้อห้ามอะไรต่างๆมันไม่ไม่มีนะ ง่ายกว่า นะครับลูกนี้ก็เป็นตอใหญ่ นะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆ นะครับ สร้างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดปัจจุบันสองพันห้าร้อยหกสิบหกผ่านมาแล้วแปดปีนะครับผม ประสบการณ์เข้มแข็งกันมากนะครับประสบการณ์นี้เยอะแยะมากมาย นะครับรุ่นนี้นะครับบางคนปิดโทรทัศน์แล้ว ก็ยังมีคนแก่นั่งอยู่ในโทรทัศน์โอ้แปลกยุคนั้นเอาล่ำลือกันเลยนะ นะครับ เป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับหลวงพ่อตี๋ก็จะดังจากรุ่นนี้แหละครับ ดังจากวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ เมื่อก่อน ห้อยติดคอ รุ่นนี้ก็ทำมาค้าขายดีนะครับพอเราทำทำมาค้าขายดีได้โชคได้ลาภเนี่ยเราก็ไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับพระหรือลูกอมนะครับที่มี นะครับวิญญาณ นะครับที่เป็นเทพอยู่ในนั้นเพราะว่าหลวงพ่อตี๋ท่านแปลงละ จากวิญญาณธรรมดาให้เป็นเทพนะครับเขาเขาก็สร้างบุญเพื่อที่จะปรับภพภูมิไปสู่ ภพภูมิที่ดีต่อไปนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อย่างไรฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ